สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ก็เป็น วันพุธในสัปดาห์ที่ แปด เทศกาลธรรมดา ก็เป็นบทอ่านจากคำสารภาพของนบุญออกุสตินพระสังฆราชนะครับแล้วก็รู้จักนบุญออกุสตินดีแล้วและเคยบอกไปแล้วในหัวข้อบอกความหวังทั้งหมดของข้าพเจ้าอยู่ในพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระเจ้าข้าพเจ้ารักพระองค์ช้าไปแล้วโอ้ความงามนิรันดร ข้าพเจ้ารักพระองค์ช้าไปพระองค์ประทับอยู่กับข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าอยู่ข้างนอกและแสวงหาพระองค์ที่นั่น ในความไม่น่ารักของข้าพเจ้าข้าพเจ้าถลาเข้าไปในสิ่งสวยงามที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์ประทับอยู่กับข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับพระองค์สิ่งสร้างมากมายซึ่งดำรงอยู่ ได้ในพระองค์แต่ผู้เดียวได้กักกันข้าพเจ้าไว้จากพระองค์พระองค์ทรงเรียกทรงตะโกนทรงทำลายอาการหูหนวกของข้าพเจ้าพระองค์ทรงส่องแสงเจิดจ้าและขจัดความมืดบอดของข้าพเจ้า พระองค์ทรงระบายกลิ่นหอมของพระองค์ลงเหนือข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้สูดหายใจเข้าไปและบัดนี้ข้าพเจ้าปรารถนาพระองค์ข้าพเจ้าได้ลิ้มรสพระองค์แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าหิวกระหายอีกพระองค์ทรงแตะต้องตัวข้าพเจ้าและข้าพเจ้าเร่าร้อนไปหาสันติสุขของพระองค์ ครั้นเมื่อข้าพเจ้าได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ด้วยความเป็นอยู่ ทั้งครบของข้าพเจ้าแล้วที่สุดข้าพเจ้าก็จะเป็นอิสระจากความทุกข์ยากลำบากดังนั้นชีวิตของข้าพเจ้าก็จะร่าเริงเปี่ยมด้วยพระองค์ทั้งครบเมื่อพระองค์ทรงสวมใส่พระองค์แก่ใคร พระองค์ก็ทรงปลดเปลื้องผู้นั้นจากแอกของเขา แต่เพราะข้าพเจ้ายังไม่ได้สวมใส่พระองค์ข้าพเจ้าจึงเป็นแอกแก่ตัวเองความปิติยินดีของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าควรที่จะร้องไห้ต่อสู้กับความทุกข์ยากของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าควรจะยินดีข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าชัยชนะอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าโชคร้ายพระเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพเจ้าความทุกข์ที่ไม่ดีและความยินดีที่ถูกต้องทำสงครามกันข้าพเจ้าไม่ทราบว่าชัยชนะอยู่แห่งใดข้าพเจ้าโชคร้ายพระเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพเจ้าข้าพเจ้าโชคร้ายแต่ไม่พยายามปิดบังบาดแผลของข้าพเจ้าพระองค์ทรงเป็นแพทย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นคนใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตาข้าพเจ้ารอคอยพระเมตตาของพระองค์ชีวิตมนุษย์บนโลกนี้ไม่ใช่เป็นการทดลองหรือใครบ้างจะอยากยุ่งยากลำบากพระองค์ทรงสั่งให้เราอดทนมันไม่ใช่รักมัน ไม่ใช่ไม่มีใครรักสิ่งที่เขาทน แม้ว่าเขาอาจจะรักการที่ต้องทน เพราะแม้ว่าเขาจะยินดีทนแอกของเขาเองเขาก็ยังคงพอใจที่จะไม่มีแอกเลยจะดีกว่า ในยามทุกข์ยากข้าพเจ้าปรารถนาความร่ำรวยในยามร่ำรวยข้าพเจ้าก็กลัวความทุกข์ยากดังนั้นสายกลางระหว่างสองสิ่งนี้อยู่ที่ไหน ที่ซึ่งชีวิตมนุษย์อาจต่างไปกว่าการทดลองหรือน่าสงสารความจริงความเจริญของโลกนี้ สงสารอีกครั้งสำหรับความยินดีที่เน่าเปื่อยและความกลัวในความยากลำบากมาให้ น่าสงสารความยากลำบากของโลกนี้สงสารอีกครั้งหนึ่งและครั้งที่สามเพราะมันทำให้มนุษย์รอคอยความเจริญรุ่งเรือง และเพราะความยากลำบากนั้นพวกเขาทนยากและสามารถทำให้เขาหมดความอดทน ชีวิตมนุษย์ในโลกนี้ไม่ใช่การทดลองหรือเป็นการทดลองอันไม่สิ้นสุด มิใช่หรือความหวังทั้งหมดของข้าพเจ้าอยู่ในพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระองค์เท่านั้นครับพี่น้องเป็น คำสารภาพของนักบุญออกุสตินซึ่งหลังจากที่ได้กลับใจโดยอาศัยคำภาวนาของแม่ของท่านแล้วท่านก็ได้มีความเชื่อมั่นและก็มีความลึกซึ้งในชีวิตแห่งความเชื่อนั้นในความรักต่อพระเป็นเจ้าท่านได้อุทิศชีวิตของท่านทั้งหมดนั้นจากคำภาวนาของท่านตะกี้ที่เราได้ยิน ในหนังสือที่ท่านเขียนเนี่ยท่านก็เป็นนักปราชญ์และนักปราชญ์ศาสนจักร ก็เขียนติดเตือนใจและก็เขียนออกมาจากประสบการณ์ชีวิตที่ท่านเคยทำผิดเคยทำบาปเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนเลยนะก็หลังจากได้พบกับความจริงแล้วพบกับพระเยซูเจ้าโดยอาศัยพระพร ที่ คุณแม่ของท่านได้ภาวนาขอพระเจ้าประทานพระพรท่านก็ กลับหน้ามือเป็นหลังมือและก็พยายามที่จะใช้ชีวิตเจริญชีวิตของท่าน ด้วยสำนึกสำนึกจริงๆของความผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาและก็เจริญชีวิตแก้ไขปรับปรุงตนเอง และพยายามที่จะสอนพยายามที่จะบอกพยายามที่จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นด้วยความอุทิศชีวิตทั้งหมดแน่นอนยากลำบากนะท่านก็อดทนและท่านก็พยายามที่จะบอกถึงความชื่นชมยินดีเมื่อ ได้มี พระเมตตาและความรักของพระองค์อยู่กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในวันนี้ชีวิตของเราซึ่งเป็นมนุษย์ในปัจจุบันนี้เราก็พบเหมือนกันเนาะความยากลำบากต่างๆที่มันมีขึ้นในชีวิต สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นบาปและความผิดต่างๆที่เราทำถามว่าเราก็คงไม่ใช่ไม่รู้หรือว่าเก่งอะไรเกเรอะไรจนกระทั่งไม่รู้จักไม่รู้จักพระเป็นเจ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่บางทีเราก็รู้แต่ว่า เราก็ยังถูกล่อลวงถูกครอบงำถูกผจญจากโลกนี้จากความสะดวกสบายความโลภความโกรธความหลงก็ยังอยู่ในชีวิตของเราแล้วก็ทำให้เราได้ผิดพลาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เราได้ทำเหมือนท่านนักบุญออกุสตินในวันนี้ก็คือพยายามที่จะระมัดระวังตนแล้วก็ใช้ชีวิตของตนอย่างดีในความรักในพระเมตตาของพระองค์ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้อื่นเสมอนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด